สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruit เช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะมาทำคอนเทนต์เปลี่ยนผลฟาร์มทุก ห้าสิบ เลเวลนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งนะครับพี่ท็อปนะครับจะสุ่มผลทุกๆ ห้าสิบ เลเวลนั่นเองนะครับทุกคนก็มาลุ้นกันนะครับว่าพี่จะได้ผลดีๆหรือว่าได้ผลกากหรือเปล่านะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมและก็นะครับคลิปนี้พี่ก็จะสุ่มผลเรื่อยๆนะครับจนเลเวลห้าร้อยเลยนะครับทุกคนก็คือจะฟาร์มไปจนถึงเลเวลห้าร้อยนั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะฮะว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนกว่าจะถึงเลเวลห้าร้อยนะครับทุกคนซึ่งมันยากมากเลยนะสำหรับพี่นะครับทุกคนพี่เป็นคนที่ฟาร์มกากมากๆเนาะและก็ตอนนี้นะครับสังเกตเห็นใช่ไหมว่าพี่ใช้ผลพระอยู่นะครับทุกคนอุ๊ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้ bug เหรอวะน่าจะ bug นะทุกคนโอ้โหกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพระพุทธรูปใช่ไหมน่าจะพระพุทธรูปนะครับทุกคนช็อตเมื่อกี้โอ้โห bug เฉยนะฮะก็คือพี่ใช้ผลพระอยู่เนาะผลพระอันนี้พี่ก็ได้มาฟรีนะครับทุกคนแต่นะครับคลิปที่พี่ได้มาฟรีพี่โดนด่ายับเลยนะครับทุกคนตามนี้ ก็คือนะครับมีแต่คนบอกว่าพี่เตรียมพี่จัดฉากนู่นนั่นนี่แต่นะครับความจริงพี่ไม่ได้จัดฉากเลยนะครับทุกคนอันนี้พี่พูดความจริงนะก็คือนะครับพี่ไปเจอคนคนนั้นจริงๆนะครับก็คือเขาให้ผลถาวรพี่จริงๆทั้งผลพระและก็ผลโมจินะครับทุกคนผมได้ผลฟรีสองผลแบบถาวรเนาะหลายๆคนก็น่าจะดูคลิปนั้นกันไปแล้วนะครับทุกคนอันนี้นะครับพี่จะให้น้องนะครับมาสุ่มผลให้พี่ก่อนเนาะเพราะว่าพี่จะไม่เริ่มกับผลพระนั่นเองนะครับทุกคนไปสุ่มเลยไอ้น้องรักของพี่ น้องรับน้องรับนะครับทุกคน สุ่มมาได้ผลอะไรอาจารย์เอ๋ โอ้โห ผลบากี้ what ผมจะไหวป่าวะทุกคนทิ้งมาเลยไอ้น้องทิ้งมาเลยน้องรักของพี่เอามาเอามาเอามาให้พี่เลยน้อง เออจัดไปทุกคนโอ้โหผลบากี้เดี๋ยวนะเอ้ยไม่ใช่ผลบากี้ดิผลช็อปใช่ไหมทุกคนเออขออภัยนะครับผลช็อปนะครับทุกคนงั้นนะฮะผมขออนุญาตอีทเลยแล้วกันนะครับผมผลที่กากมากนะฮะทุกคน อือหือ อีทเลยนะฮะทุกคนผลช็อปก็ผลบากี้นั่นแหละก็ถูกแล้วนี่หว่าเออผมหลอนอะไรวะทุกคนแปดทุกคนอันดับแรกนะฮะจัดก่อนเลยแล้วกันนะครับเราก็ฟาร์มกันเนาะแต่ว่านะครับพี่บอกไว้ก่อนเลยว่าพี่จะไม่ใช้ผลฟาร์มไปตลอดทั้งคลิปนะครับทุกคนพี่ก็จะใช้หมัดบ้างแล้วก็ใช้ผลฟาร์มสลับกันไปเนาะเพื่อความรวดเร็วนะครับทุกคน ตูมอือหือไปทุกคนตอนนี้ฮะผมเวลยี่สิบนะครับทุกคนผมสามารถนะครับไปรับ quest เพื่อที่จะตีเขาเรียกว่าอะไรนะคิงกอริลล่าได้แล้วนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่ก็มีคูณสองอยู่นะครับผมก็คือคูณสองอันนี้นะครับก็น่าจะช่วยลดระยะเวลาในการฟาร์มของพี่ได้ในระดับหนึ่งนะครับทุกคนไป let's go ฮะ
I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go Off, yeah, hit the ground then it go off, yeah, yeah, run it, run it, ooh, I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah, I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah, I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah, I really feel it's my time, think it's my been ready.
A few moments later.
และหลังจากที่พี่ได้จัดการบอสลิงไปแล้วนะครับพี่ก็ได้มาฟาร์มเลเวลต่อนิดนึงนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้ปลดล็อกเกาะบากี้นะครับและก็หลังจากนั้นพี่ก็ออกเดินทางไปที่เกาะบากี้นะครับและตอนนี้พี่ก็มาถึงเกาะของบากี้แล้วนะครับทุกคนหลังจากมาถึงนะครับพี่ก็ไม่รีบรีรอนะครับรีบวิ่งลงไปรับ quest เลยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลาเนาะและก็ครับ quest ที่ได้มาก็ต้องไปตีโจรสลัดแปดตัวนะครับทุกคนซึ่งนะครับโจรสลัดแปดตัวนี้นะครับเป็นอะไรที่ตียากมากๆนะครับเพราะว่าผลปีศาจของบากี้เป็นสายระยะใกล้นะครับทุกคนซึ่งมันไม่เหมาะกับการฟาร์มมากๆนะครับผมสำหรับเกาะนี้นะครับพี่เสียเวลาฟาร์มไปเยอะมากๆนะครับไม่เชื่อก็ลองสังเกตดูนะครับที่หลอด อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับทุกคนเวลาหายไปนานมากนะครับผมซึ่งนะครับพี่ต้องใช้นะครับเลเวลสี่สิบถึงจะสามารถเปลี่ยนไป quest ที่สองได้นะครับทุกคนพี่เสียเวลาฟาร์มนานมากๆนะครับบอกไว้เลยแล้วก็มันฟาร์มช้าด้วยนะครับพี่ลืมอัพ status นั่นเองนะครับทุกคนลองสังเกตดูนะครับมันมีเลขยี่สิบสี่อยู่นะครับทุกคนถ้าพี่อัพ status ป่านนี้ก็คงไป quest ที่สองของเกาะบากี้แล้วเนาะและก็ตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็น monster ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ปลดล็อก skill สองของผลปีศาจบากี้แล้วด้วยเนาะก็เป็น skill dance นะครับก็ใช้ท่าหมุนเฟืองควงอะไรสักอย่างนะครับทุกคนพี่ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็จบล็อตนี้นะครับพี่ก็ปลดล็อกเลเวลสี่สิบนะครับทุกคนก็คือ
Nope.
ต้องไปฟาร์มบูธต่อนะครับก็เป็นโจรสลัดกลุ่มที่สองเนาะก็นะครับบูธนี้ก็ถือว่าฟาร์มยากไหมก็ยากอยู่นะครับสำหรับพี่ก็คือมันยืนห่างกันนะครับทุกคนสำหรับก่อนนี้ก็อย่างที่พี่บอกไว้ตอนแรกนะครับว่าพี่ไม่ชอบนะครับ
Nope.
ก็คือเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับตอนเลเวลห้าสิบว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับทุกคนแต่หวังว่าก็ขอให้ได้ผลดีๆนะครับผมตอนนี้พี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับก็หมดล็อตนี้นะครับก็น่าจะเลเวลห้าสิบแล้วนะครับเพราะตอนนี้อยู่ที่เลเวลสี่สิบเจ็ดเนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็เลเวลห้าสิบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่เกาะสุ่มผลปีศาจกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าพี่ท็อปจะได้ผลปีศาจดีๆหรือเปล่านะครับทุกคนก็ขอให้ได้ผลดีๆนะครับผมทุกคนครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะลิงนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมก็มาถึงเกาะลิงแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องสุ่มผลให้เลยแล้วกันนะครับทุกคนจัดไปมาสุ่มผลเลยไอ้น้องมัมมะมาลุ้นกันนะครับทุกคนว่าจะได้ผลอะไรผลอะไรไอ้น้องไซโกะ ผลอะไรวะทุกคน ผลอะไรอ่ะ เฮ้ยผลทรายได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่นะเอามาเอามาเลยน้องจัดไปทุกคนเฮ้ยได้อยู่ทุกคนผลทรายได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะเฮ้ยยอกเฮ้ยผลทรายได้จริงๆได้จริงๆนะครับอีทเลยแล้วกันนะครับทุกคนกินเลยนะครับจัดไปเฟี้ยวๆนี่นะฮะ skill ทรายขอ test ขอ test หนึ่ง skill จัดไปดิเชดเคอย่างกับปล่อยพลังขึ้นเต่าจัดไป อยากรู้เฮ้ยแต่มันก็น่าจะฟาร์ม ไวอยู่มั้งนะฮะขอ test กับตัวนี้หน่อยละกันนะครับทุกคน ยังไงมังกี้คิง อ่ะปะจะเฮอะเฮ้ยแรงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับอ่าขอแบบว่าไปที่เกาะนู้นเลยแล้วกันนะครับทุกคนพี่มีสูตรนะทุกคนเราต้อง warp ไปนะทุกคนนี่จัดไปตึงๆเออนี่แหละมันต้องแบบใช้สูตรนี้ไว้ทุกคน warp ไปนี่ถึงเกาะแล้วแค่พริบตาเท่านั้นนะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรารับ quest แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับฟาร์ม boost เนาะเฮ้ยเวลห้าสิบผมรับ quest บาร์กี้ได้ยังอ่ะบ๊อบบี้อ่ะเอ้ยไม่ได้นี่หว่านะครับต้อง boost ก่อนเนาะเวลห้าสิบห้าถึงจะรับ quest ของบาร์กี้ได้นะครับทุกคนจัดไปเฟี้ยวๆไปทุกคนเราไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับผม let's go let's go
Ten toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Anything I do, I do for the gang. Ten toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Anything I do, I do for the gang. Anything I do, I do for the gang. Took those L's and I.
และเมื่อกี้นะครับหลังจากที่บาร์กี้ได้จัดการพี่ไปพี่ก็ได้กลับมาล้างแค้นแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือบาร์กี้ตีแรงมากนะครับพี่สู้บาร์กี้แทบไม่ได้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ชนะมาได้นะครับผมคาดว่าเลเวลไม่ถึงเลเวลหกสิบนะครับนั่นไงตามคาดนะครับก็คือพี่ต้องไปแอบฟาร์มจนเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับและก็ตอนนี้พี่ก็กำลังมุ่งหน้าไปเกาะทรายนะครับทุกคนและก็ตอนนี้ครับพี่ก็มาถึงเกาะทรายแล้วนะครับพี่ต้องรับ quest นะครับเพื่อที่จะเพิ่มเลเวลของเราต่อนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อไหร่จะเวลร้อยวะเนี่ยอยากสุ่มผลปีศาจใหม่แล้วเนี่ยทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับตอนนี้ครับพี่ก็ฟาร์มมาจนเลเวลเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายครับเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ level up มาที่เจ็ดสิบหกนะครับผมพี่ท็อปก็สามารถย้ายจุดฟาร์มได้แล้วนะครับไปฟาร์มอีกจุดหนึ่งก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะกว่านะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ไม่รู้จะสิ้นสุดตอนไหนเหมือนกันนะครับทุกคนเหนื่อยมากๆนะครับตอนนี้และตอนนี้นะครับพี่ท็อปก็ฟาร์มเลเวลมาจนเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วนะครับทุกคนก็เหลืออีกหนึ่งเลเวลนะครับเราจะได้เปลี่ยนผลปีศาจสักทีตอนนี้ก็คือผมทรมานมากๆนะครับทุกคน เหลืออีกสองตัวเท่านั้นนะครับทุกคนเราจะได้แบบว่าปลดทุกข์สักทีนะฮะ ผมก็ไม่ไหวแล้วนะครับแบบต้องแบบทรมานอย่างนี้นะพูดตามตรง ทรมานไม่ไหวทรมานไม่ไหว จัดไปนะทุกคนไปฟาร์มเรื่อยๆให้อีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โบบาโบบาเข้าไป ไปทุกคนผมต้องโบบามันเข้าไปนะครับผม เออนะฮะจัดไป เหลือนิดเดียวแล้วนะครับ เรียบร้อย เวลหนึ่งร้อยสักทีนะฮะทุกคน คือตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยมากนะกับการฟาร์มผลทรายนะทุกคน น้องๆนะครับสังเกตดูเวลานะครับตรงหลอด อี เอ็กซ์ พี พี่ดูนะครับคือมันเสียเวลาไปเยอะมากๆนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเรานะครับไปเอาผลใหม่ที่จุดสุ่มผลดีกว่านะครับทุกคนไปครับ let's go ครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็มาถึงเกาะที่จะสุ่มผลแล้วนะครับตอนนี้นะครับทุกคน ไอ ดี หลักพี่รออยู่นะครับรอลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ผลดีๆหรือเปล่านะครับทุกคนสุ่มไปเลยนะฮะจัดไปเฟี้ยวๆแต่ว่าพี่บอกไว้ก่อนว่าพี่ไม่ได้สุ่มเองนะฮะ จัดไปได้ผลอะไรเฮ้ยเดี๋ยว ผลแสงเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนได้ผลแสงฮะจัดไปโอ้โหวางมาเลยไอ้น้องจัดไปเฟี้ยวๆให้ทุกคนเราก็เก็บแล้วก็เราก็อีทเลยแล้วกันนะครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โห ได้ผลดีนี่แหละได้ผลดีฮะทุกคนโอ้โหรอดสักทีผมเนี่ยรอดฮะบอกเลยว่ารอดฮะนี่เรียบร้อยฮะ เปิดใช้งานไลฟ์แล้วนะครับทุกคนนี่อือหือตึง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 ฮะ thank you อดีหลักของพี่ไปได้แล้วไอ้น้องไปทุกคนผมว่านะฮะเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะน้ำแข็งเลยดีกว่านะครับผม let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็มาถึงเกาะน้ำแข็งแล้วนะครับขออนุญาตไปรับ quest ก่อนละกันนะครับทุกคนก็คือแบบว่าตอนนี้แบบหลอด อี เอ็กซ์ พี ผมลดรัวๆเลยนะครับทุกคนเวลาคือแบบว่าลดแบบไวไม่ไหวไวไม่ไหวนะฮะเราต้องรีบทำเวลานะครับก่อนที่ว่าคูณสองของพี่จะหมดนะครับทุกคนก็คือเรามันแบบว่าสายโลเกียไงเออสายโลเกียนะฮะมันก็ตึงอย่างนี้แหละสายโลเกียโอ้โห เฮ้ย โอ้โห mastery ผลปีศาจคือแบบว่าอัพไวมากนะครับทุกคนลองสังเกตดูนะครับคือแบบอัพไวสุดๆนะครับตอนนี้แบบเลเวลสิบเก้าแล้วนะครับผมสามารถบินได้แล้วนะครับทุกคนโอ้โหจะไวไปไหนจะไวไปไหนในลูกหืหนูจะไวไปไหนในจ๊ะ จัดไปทุกคนเราขอฟาดฟาดฟาดไปก่อนแล้วกันนะฮะ ขอลองใช้ skill ผลแสงหน่อยอือหือแรงแรงจัดแรงจัด อ่ะรับต่อรับ quest ต่อให้ทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ครับพี่ท็อปก็เหลือแค่ฟาร์มเยติตัวสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวจะไปเกาะใหม่แล้วนะครับก็คือตอนนี้แบบว่าได้ผลแสงมาฟาร์มไวมากนะครับทุกคนขอเล็งยิงเยติก่อนเลยละกันแล้วก็โดนสร้อยลูกปัดไปซะ นี่อือหือไม่สะทกสถานไม่สะทกสถาน มันถึกจริงๆถ้าผมโดนมันตีทีหนึ่งนี่ผมไปหวั่นเลยนะผมพูดตามตรงเลยจริงๆนะ ตุ้ม โดนไซเยติ แล้วก็นะครับรอสร้อยลูกปัด กลับมาก่อนนี่หลอยไปหลอยไปแล้วก็ยิงซะ แล้วก็หลอยฟันอ้าว ทุกคนเมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะฮะทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจำปากพี่ไว้อ้าว เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นกันนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะฮะทุกคนรู้สึกว่าขึ้นบันไดไวกว่านะครับทุกคนพี่ก็เลยเลือกขึ้นบันไดนะครับจริงๆผมบันไดไวกว่าจริงๆนะครับทุกคนพี่พูดจริงนะเนี่ย แล้วก็ฮะกด skill Z ไปหนึ่งที แล้วก็ตามด้วยสร้อยลูกปัดนะฮะจัดไป อือหืออือหือ ทำไมผมรู้สึกว่า skill สองนะครับ skill X ของผลแสงที่ยังไม่ตื่นมันนานกว่าผลแสงที่ตื่นวะ ผมก็ลืมนะทุกคนจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะช่างมัน อ้าวใช้พลังงานไม่ได้ฮะจัดไปได้แล้วได้แล้วโดนไปซะโดนไปซะอุ้ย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 เกือบเกือบโอ้โห เกือบเจ็บจี๊ดฮะอือหืออุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะยิงให้มันถอยหลังนะเฮ้ยไม่ได้จะยิงให้มันเข้ามาหาตัวเนี่ยฟิวอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนโดนเอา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 เดี๋ยวโดนสร้อยลูกปัดไปซะเรียบร้อยฮะทุกคน ตอนนี้ฮะผมสามารถไปเกาะใหม่ได้แล้วนะน่าจะเป็นเกาะอะไรหน้ามารีนฟอร์ดใช่ไหมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะมารีนฟอร์ดดีกว่านะครับทุกคนผมก็หลงหลงลืมๆนะครับไม่ได้ฟาร์มโลกหนึ่งนานไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะมารีนฟอร์ดดีกว่านะครับผม น้องๆครับตอนนี้พี่ท็อปก็เล่นจนเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะครับทุกคนพี่ใกล้จะได้อำลาผลแสงแล้วนะครับตอนนี้เหลือบอสอีกแค่ตัวเดียวนะครับทุกคน ไปดูกันว่าผมกับบอสตัวนี้ใครจะชนะนะฮะแต่ว่ามันน่าจะตีผมดอกเดียวผมก็ตุยนะฮะคิดว่านะครับ จัดไปทุกคน ไหนอ้าวบอสหายทุกคนน่าจะอยู่ด้านบนแล้วเนาะตอนนี้ นั่นไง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  อาจารย์เอ๋ตัวเองตุ้ม เฮ้ย มันขึ้นมาปะ เฮ้ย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  เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้เว้ยทุกคน มันขึ้นไม่ได้ฮะมันขึ้นไม่ได้ ตุ้ม อุ๊ยเจ็บมากฮะเจ็บมาก นี่ยิงไปยิงไป อ้าว มันโกงฮะมันเล่นโปครับทุกคนมันฟันทะลุฮะมันเล่นโปไอ้บอสตัวเนี้ยไม่ไหวเลยโอ้โห เกมเกมโปเกมโปนี่นะฮะแล้วก็ยิงไปยิงไปยิงไป แล้วก็เตะฮะเอ้าเตะไม่โดนตูม แล้วก็ฮะ ยิงไป เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวจบล็อตนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าจะได้เลเวลเท่าไหร่เนาะแต่ตอนนี้ขอหลอยมันก่อนละกัน เอ้ยโอ้โหนิดเดียวโอ้โหนิดเดียวดอกเดียวตูม ตอนนี้ครับเลเวลน่าจะอยู่ที่ห้าสิบสามนั่นไงห้าสิบสามจริงด้วยนะฮะโอ้โห ปลดล็อกเกาะใหม่ด้วยนะครับขอดูเกาะใหม่ดิ อ้าวตรงไหนวะ โอ้โห เกาะใหม่ ทุกคนครับนี่แหละฮะลำบากของจริงนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าหลังจากนี้พี่จะได้ผลอะไรนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะสุ่มผลนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ครับพี่ก็มาถึงเกาะสุ่มผลแล้วนะครับ อุ้ยตรงนี้มีคนอยู่ด้วยอ่ะมันจะจัดการพี่หรือเปล่านะฮะทุกคนไม่รู้เนาะ ขออนุญาตนะครับสุ่มผลก่อนเลยละกันถ้ามันเล่นผมนี่ผมร้องเลยนะ เฮ้ยยังไงยังไงสุ่มไปเฮ้ยผลแสงเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ ผมไม่ลำบากอีกต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาแล้วไงเอาแล้วไงได้ผลซ้ำนะฮะได้ผลซ้ำผมก็ จะกินผลแสงดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนผมจะลองนะครับเอารหัสหลักของพี่มาสุ่มดูนะครับว่าจะได้ผลอะไรเนาะอุ๊ยผมมีผลแสงในตัวอีกหนึ่งผลนะทุกคนเราให้คนอื่นไหมเราให้คนอื่นดีหรือเปล่านะครับ เราให้ใครดีอ่ะ เรายืนรอตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเอารหัสหลักพี่เข้ามาสุ่มนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ครับพี่ก็เอารหัสหลักเข้ามาสุ่มเรียบร้อยนะครับขอลองสุ่มก่อนนะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับทุกคนจัดไปครับผม ผมว่าผลสโมกกับผลแสงนี่มันต้องแบบลุ้นกันแล้วแหละนะฮะ อ่ะผมขออนุญาตนะกินผลสโมกละกันนะครับทุกคน ทิ้งผลแสงละกันนะครับทุกคนใครจะเอาก็เอาไปนะครับผมผมเล่นผลสโมกแล้วกันนะฮะรอบนี้ ไม่รู้ว่าผลสโมกนี่มันจะ work หรือเปล่านะครับทุกคนแต่ก็ขอให้บินได้นะครับผมขอให้มันบินได้อย่างเดียวนะฮะเอาแล้วทุกคนนี่แหละความยากลำบากนะฮะไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะแห่งท้องฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันด้านบนนู้นต่อนะครับทุกคน let's go ครับ โอเคครับตอนนี้ครับพี่ก็มาถึงเกาะท้องฟ้าแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่ายากลำบากมากนะครับในการขึ้นมาบนนี้นะครับทุกคน ก่อนอื่นครับก็ต้องรับ quest ก่อนเนาะจัดไปครับเฮ้ยไอตัวนี้มันมาเล่นผมเฉยเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยมันมาเล่นผมเฉยเลยอ่ะดูดิดูดิเฮ้ยมันทำร้ายผมอ่ะทุกคนในตัวเนี้ยไหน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 แล้วก็ตูมไปฮะทุกคนเฮ้ย มันจะแรงมันก็ไม่แรงนะ มันจะไม่แรงมันก็ไม่ใช่นะทุกคนผมก็ต้องฟาร์มผลนี้ก็ต้องฟาร์มต่อไปแหละนะครับก็ต้องแบบทนลำบากนะทุกคนก็ได้ผลแสงมาแล้วแต่ไม่กินเองนะฮะช่วยไม่ได้นะครับทุกคนไม่มีใครสามารถช่วยผมได้ทั้งนั้นนะฮะผมทำตัวเอง อุ๊ยทุกคนโอ้โห เฮ้ย mastery แบบขึ้นไวมากนะฮะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันฟาร์มได้อยู่นะมันก็ฟาร์มได้อยู่นะ ไปเราก็ไปไล่ตีมอนเรื่อยๆนะครับให้มันรวมกันอยู่เป็นกระจุกเดียวกันก่อนนะครับทุกคนแล้วใครมันไปอยู่หลังเมฆเนี่ยวะเนี่ยอ๋อไอตัวเมื่อกี้นะที่มันตีผมเมื่อกี้นะทุกคนอ้าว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  อาตุ้มเข้าให้ ตุ้มเข้าให้ โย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 แฮะโยแฮะ โอ้โหมึนหัวมึนหัวมึนหัวเด้มึนหัวเด้นี่มึนหัวเด้นี่ ผมมึนหัวมากนะตอนนี้คือแบบเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เลเวลห้าสิบเจ็ดเนาะ อะไรกันครับเนี่ยผมแบบมึนหัวมากเลยนะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะฮะไอตัวนี้มันจะมาทำอะไรผมสักอย่างก็ไม่รู้นะครับทุกคนปล่อยมันละกันนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อนะครับและตอนนี้นะครับตัดภาพมาอีกทีพี่ก็เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับทุกคนขาดอีกแค่เลเวลเดียวนะครับเราก็จะเลเวลสองร้อยแล้วนะครับได้เวลาเปลี่ยนผลแล้วซีได้เวลาเปลี่ยนผลแล้วซีอ่ะต่อยไปเลยละกันนะฮะทุกคนแล้วก็ไล่ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และตอนนี้นะครับทุกคนเลเวลก็สองร้อยแล้วนะครับผมผมขออนุญาตนะครับฟาร์มต่ออีกนิดนึงนะครับให้ quest มันเสร็จไปรู้แล้วรู้รอดนะครับทุกคนขี้เกียจรับ quest เยอะๆนะฮะ ผมบอกเลยตอนนี้คือแบบมันเหนื่อยมากนะครับทุกคนมันเหนื่อยจริงๆนะกับการฟาร์ม ไปจนถึงเลเวลห้าร้อยเนี่ยทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพื่อนน้องๆนะครับพี่ท็อปทำได้อยู่แล้วนะครับ จัดไปฮะ แล้วก็แล้วก็กด skill ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ผมชอบ skill นี้มากนะมันทำ damage ได้เยอะนะครับแต่ว่ามึนหัวนะครับทุกคนอ้าวผมวาง skill ผิดนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ quest เราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมต้องกลับไปที่เกาะเขาเรียกว่าเกาะอะไรนะเกาะสุ่มผลเนาะเกาะลิงนะครับด้านหน้าเลยนะครับทุกคนไปกันครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะลิงนะฮะเพราะว่าเอฟเฟกต์ในส่วนของผล smoke นะครับมันดังมากๆนะครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะสุ่มผลนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับพี่ก็มาถึงจุดสุ่มผลแล้วนะครับพี่ก็ให้น้องมายืน standby รออยู่นะครับทุกคนสุ่มเลยน้องชายพี่ จัดไปฮะได้ผลอะไรวะทุกคน ลุ้นกันฮะทุกคน เฮ้ยผล quake เชี่ย เฮ้ย eat เลยแล้วกันนะครับทุกคนต้องรีบกินนะฮะต้องรีบกินเดี๋ยวต้องรีบกินนะฮะทุกคนเดี๋ยวมีคนมาตีผมนะฮะเรียบร้อยฮะได้ผล quake เดี๋ยวเรานะครับไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับทุกคนไม่รู้ว่าผล quake จะฟาร์มได้หรือเปล่านะครับเราต้องไปที่เกาะคุกนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันยาวๆที่เกาะคุกดีกว่านะครับผมไปทุกคน let's go ครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ตัดภาพมาอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็เลเวลสองร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะครับผ่านมาแป๊บเดียวนะครับทุกคนก็คือผล quake นะครับฟาร์มไวมากนะครับพี่บอกเลยชอบมากนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่สายโลเกียนะพี่ก็โดนตีตุยไปหลายรอบอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ครับ mastery ผล quake ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มต่อกันดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับพี่ก็ใกล้จะเลเวลสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ครับเลเวลสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปที่เกาะสุ่มผลกันต่อนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับโย่ทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็มาถึงเกาะนี้แล้วนะครับเตรียมตัวสุ่มผลนะครับน้องรักของพี่ไปเลยน้องสุ่มผลเลยน้องไม่รู้ว่าจะได้ผลทรมานหรือว่าผลดีนะฮะผมว่าชิบหายแน่นอนนะครับทุกคนรอบนี้นั่นไงโอ้โห ผล sprint ฮะ และคือผมต้องใช้ผล sprint ฟาร์ม เอาจริงดิ จัดไปฮะทุกคนเพื่อน้องๆนะฮะพี่ท็อปก็ทำได้อยู่แล้วนะครับจัดไปฮะอีทเลยละกันนะครับเฮ้ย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 มึงมาจากไหนนี่เฮ้ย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 มึงโปรวะนี่ อ๋อไอพวกโปรที่แบบว่าถ้ามีคนทิ้งผลมันจะ warp มาใช่ไหมทุกคนอันเนี้ยตบมันดิน้องรักตบมันดิน้องรักจัดมันดิ เรียบร้อยบอกเลยไปหวานแฮะน่ารักมากน้องชายพี่ไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปฟาร์มกันต่อนะครับผม let's go ครับเหลือแค่จัดการตัวนี้อีกตัวเดียวนะครับทุกคนเรียบร้อยนะฮะเวลสามร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันต่อนะครับทุกคนลุ้นกันนะครับว่าจะได้ผลอะไรตอนนี้โอ้โหผล sprint คือแบบผมฟาร์มนานมากนะครับทุกคนบอกไว้เลยว่าฟาร์มนานสุดๆนะครับและก็ตอนนี้ความชำนาญก็หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะลิงดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันนะครับผมให้น้องไซโกะรออยู่นะครับทุกคนด้านบนนะครับไปสุ่มเลยน้องน้องรักของพี่มาลุ้นกันนะครับทุกคนว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับผมจ้าเอ๋ยังไงน้อง อือหือผลอะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเล่นทุกคนผลรีวิวหรอ ใช่ไหม ผมไม่เคยเล่นผลนี้เลยนะครับทุกคน โอ้โหเอาแล้วนะฮะงานหยาบแล้วนะครับทุกคนบอกตามตรงผมไม่เคยเล่นผลรีวิวด้วยนะครับไปทุกคนได้มาเราก็ต้องกินนะครับจัดไป ยังไงครับผลนี้ ขอ test skill สัก skill ดิอะไรเนี่ย possession คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ไม่รู้ทุกคนถอดวิญญาณเหรอช่างมันนะฮะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการฟาร์มของผลนี้เป็นยังไงนะครับทุกคนผมก็บอกไม่ถูกนะฮะเดี๋ยวมาบอกนะครับว่ายากหรือเปล่านะครับทุกคนไปครับ let's go ครับผมตอนนี้ครับพี่ท็อปก็เลเวลสามร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะครับทุกคนพี่จัดการ creep ล็อตนี้หมดก็น่าจะเลเวลสามร้อยห้าสิบนะครับผมจัดไปฮะอ้าวไม่โดนเหรออ๋อโดนนี่หว่า เรียบร้อยฮะทุกคนเอ้ย ไม่หมดอีกเหรอมันยังไม่หมดอีกเหรอนึกว่าหมดไปแล้วอ่ะต่อยหมัดเดียวเลยละกันเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ครับก็ ปลดล็อกนะครับเกาะใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันต่อนะครับตอนนี้เลเวลสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับทุกคนจัดไปน้องรักของพี่สุ่มเลยผลไรวะ ผลอะไรวะน้อง ผลอะไรวะผลสไปร์เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับทุกคนทิ้งมาเลยน้องรักของพี่จัดไปฮะทุกคนเราได้ผลสไปร์มานะครับรอบนี้ขออีทเลยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเนาะผลนี้นะครับจัดไปโอ้โหแม่ลำบากอีกแล้วกู ยังไงวะเนี่ยผลอะไรวะเนี่ยขอลอง มันเล่นไงวะเนี่ยทุกคน มันเล่นไงวะเนี่ย เฮ้ย โคตรตึงไปทุกคนผมได้ผลฟาร์มแล้วไปทุกคน let's go ครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับได้ผลกากๆมานะครับทุกคนเหลือล็อตสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มเมืองใต้ทะเลอยู่นะครับ ฟาร์มยากอยู่นะสำหรับเมืองนี้นะครับทุกคน แต่ก็น่าจะผ่านแบบง่ายๆนะครับดูทรงแล้ว อ่าเหลือ skill เดียว เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ครับเลเวลสี่ร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องไปสุ่มผลปีศาจใหม่นะครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคนตอนนี้พี่ก็แอบไปทำฮาคิมาแล้วด้วยเนาะไปฮะทุกคนครับ let's go ครับไปสุ่มผลปีศาจกันโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะลิงแล้วนะครับตอนนี้ผมให้น้อง standby รออยู่นะครับโอ้โหรอบที่แล้วไอ้นู่นตัวเขียวไอ้นี่ตัวเหลืองนะครับทุกคนไปสุ่มผลเลยไอ้น้องรักของพี่นะฮะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับทุกคนจัดไปครับผมลองดูนะฮะว่าจะได้ผลอะไร อือฮือผลบอมครับทุกคน ผมจะบ้านะฮะอ่ะเก็บแล้วก็นะครับเอาเฮ้ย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 กินก่อนกินก่อนขออนุญาตกินก่อนกินก่อนนะครับทุกคนกินก่อนนะฮะโอ้โหมันตีผมมันตีผมกินก่อนแล้วกันกินก่อนกินแล้วนะฮะทุกคนผลบอมนะฮะผลอะไรก็ไม่รู้อ่ะเรียบร้อยผมโดนตุ๋ยนะฮะผมโดนตุ๋ยตอนนี้ช่างมันให้ทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับผม let's go ครับและตอนนี้ครับผมก็กำลังตีบอสใต้ทะเลอยู่นะครับทุกคนฟิตแมนหลอดนะครับเรียบร้อยครับผมตอนนี้ครับเลเวลสี่ร้อยห้าสิบสองแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจกันต่อนะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลอะไรในรอบนี้ก็คือผลระเบิดฟาร์มง่ายมากนะทุกคนสำหรับพี่นะรู้สึกว่าฟาร์มง่ายดีนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่านะครับ let's go ยังไงรอบนี้ยังไงยังไงฮะทุกคน อือหือผลสปินโอ้โหผมขอลองสุ่มด้วยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับน่าจะได้แล้วมั้งนะครับทุกคน ได้นี่หว่าเฮ้ยผลน้ำแข็ง ไอ้น้องเอ็งไปเลยเอ็งดวงไม่ดีทุกคนโอ้โหอีทผลน้ำแข็งดีกว่านะฮะจังหวะนี้อือหือ เรียบร้อยครับทุกคนนี่มีตรีศูนย์ด้วยโอ้โหทิ้งไปเลยผลสปินแบบทิ้งไปเลยนะครับทุกคนไม่ไหวไม่ไหวกากไม่ไหวเออมันจะตามมาทำไมวะน่ะท้อว่ะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับผม let's go ครับ
Eeny, eeny, meeny, meeny, money, mo. Head to toe. Said you got your own style, that's just slang for you ain't got it though. Talking like you got it, that's a problem, I might let 'em know. Freeze you like I'm Elsa, something I let, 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 let it go. Eeny, eeny, meeny, meeny, money, mo. Head to toe. Said you got your own style, that's
และตอนนี้นะครับทุกคนพี่ท็อปก็กำลังฟาร์มตัวสุดท้ายอยู่พอดีนะครับและก็ตอนนี้ครับภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงนะครับตอนนี้ก็เลเวลห้าร้อยแล้วนะครับทุกคนโอ้โห พี่บอกตามตรงว่าเหนื่อยมากๆนะครับและก็ status น้องๆลองสังเกตดูนะครับพี่ท็อปไม่ได้อัพเลยนะครับทุกคนพี่ก็อัพตามนี้เนาะสำหรับ status ที่ใช้ฟาร์มในวันนี้นะครับก็คือคลิปนี้โอ้โหพี่ใช้เวลาอัดไปนานมากนะครับทุกคนหลอด อี เอ็กซ์ พี เกือบหมดนะครับเห็นไหมเหลือแค่เก้านาทีนะครับทุกคนซึ่งนะครับถามว่าไวหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะว่าไวไหมนะครับเพราะว่าพี่ไม่เคยฟาร์มโหดขนาดนี้มาก่อนนะครับทุกคนและก็นะครับมันต้องให้ผมไปรับ quest เพื่อจะมาตีในส่วนของบอสตรงนี้ต่อนะครับทุกคนอ่ะผมก็อยากรับ quest แบบว่าปิดท้ายแบบตีบงตีบอสอะไรเงี้ยนะครับทุกคนจัดไปครับผมอ่าเวสเปอร์นะครับจัดไปถ้าผมตุยนี่ผมเลิกเลยนะ <laughs> ไอ้บอสตัวนี้มันขี้โกงอ่ะมันเคยมีประเด็นกับผมอยู่เมื่อก่อนนะฮะ เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันขี้โกงเว้ยตัวเนี้ยเห็นปะผมบอกแล้วมันขี้โกงไอ้ตัวเนี้ย แล้วผมจะไปสู้มันได้อย่างไร ผมจะไปสู้มันได้ยังไงเนี่ยทุกคน ไม่เข้าใจเลยผมไม่เข้าใจเลยจริงๆตูมเข้าให้แล้วก็ตูมเข้าให้ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะแล้วก็บินเฮ้ยมันเนี่ยมันยิงระเบิดเนี่ยมันโกงผมทุกคน เนี่ยเห็นปะ มันโกงผมจัดเลยแบบมันโกงอ่ะแบบมันเป็นบอสที่โกงมากๆมันมีปืนเว้ยทุกคนในตัวเนี้ย ไอตัวนี้มันมีปืนเว้ย ผมบอกแล้วมันโกง เฮ้ยเห็นปะมันเอาปืนมาไอ้นี่ผมอีกแล้วอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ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 นะเจ็บนะ มันชอบยิงปืนไอตัวบ้าเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจมันหรอกนะทุกคนว่ามันต้องการอะไร เออฟาดฮะฟาดฮะฟาดอุ๊ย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 เกือบเกือบไปเกือบไปช็อตเมื่อกี้เกือบไป เอ้า อะไรวะ มันโกงทุกคนมันเปิดโปรเว้ยไอตัวเนี้ยผมบอกคำเดียวมันเปิดโปรผมไม่ได้กากนะผมคงไม่กากขนาดนั้นหรอกมั้ง เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ก็ จัดการบอสเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิ้นสุดนะครับที่เลเวลห้าร้อยห้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ได้ผลปีศาจมาเยอะมากนะครับทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าพี่ดวงดีอยู่นะได้แต่ผลดีๆนะครับแต่ถ้าผลแสงผลนู่นผลนั่นผลนี่ก็โอเคอยู่นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็คลิปหน้าน้องๆอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรทำคลิปแนวไหนหรือคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับรักทุกคนนะครับผมอ้าว อีหยังวะทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว